เพื่อนๆดูมันเป็น sparkling wine เล็กๆนะ น่ากินไหม เดี๋ยวป้าหมูจะชิมค่ะ มันมีความหอมขึ้นจมูกค่ะเพื่อนๆ มันหอมกลิ่นน้ำผึ้งมะนาวอ่ะขึ้นจมูกนะ มันจะมีรสอินทผลัมอ่ะติดขมเล็กๆที่ปลายลิ้นเพื่อนๆมันมีเสน่ห์นะ อร่อยด้วย สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก วันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะ วันนี้ป้าหมูจะพาเพื่อนๆทำไวน์อินทผลัมนะคะ นี่นะคะ อินทผลัมเนี่ยเราจะใช้ที่เป็นร่วงแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แบบ ทิ้งไว้ให้เขาแบบสลดนะคะนึกออกไหมจะไม่เอาที่เป็นสดๆที่อยู่ในกิ่งนะ เพราะว่าถ้าเราเอามาทำไวน์นะคะ เราจะได้ไวน์ที่ฝาดนะเพื่อนๆ ป้าหมูเอาที่มันร่วงนะ แล้วก็ ทิ้งไว้ให้เขาแบบสลดอะนะ ไม่ใช่ให้มันเน่านะเพื่อนๆ ทิ้งให้มันสลดแบบลืมต้นนานๆหน่อยเนี่ยเห็นไหมคะ มันจะค้ำหน่อยเพื่อนๆ แต่ว่ามันจะได้ความหวานนะคะ ถ้าเพื่อนๆเอาสดๆเลย อุ้ยฉันมีเยอะฉันซื้อได้ ฉันเอาสดๆมาทำไวน์ กินไม่ได้ค่ะ มันฝาดนะ เราก็เอาที่ มันร่วงนะคะ ไอ้ที่ร่วงเนี่ยราคาถูกด้วยเพื่อนๆนะ เอาที่ร่วงนะ แล้วก็ ตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องเนี่ยประมาณสัก 2-3 วันเพื่อนๆนะ ซื้อมาแล้วก็ตั้งอุณหภูมิห้องแบบนี้เลย 2-3 วันอย่าเพิ่งไปล้างเขานะ วันนี้เราใช้อินทผลัมครึ่งกิโลนะ อันนี้ก็เกินนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ตีว่าครึ่งกิโลนะ ใส่เยอะไปก็ไม่มีประโยชน์เพื่อนๆ มันอาจจะได้ความขมความฝาดก็ได้นะ ป้าหมูให้เพื่อนๆใช้1สูตรเนี่ยครึ่งกิโลพอนะ วันนี้ในสูตรเราจะทำไวน์อินทผลัมน้ำผึ้งมะนาว น้ำผึ้งมะนาวเนี่ยป้าหมูใช้ของติ่งฟงนะ ตัวเนี้ยใช้ดีมากรสชาติอร่อยนะ ป้าหมูไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะ ตัวนี้ซื้อเองค่ะ ใช้ดีบอกต่อนะเพื่อนๆนะ ตัวนี้หาซื้อง่ายด้วยนะคะ ตัวน้ำผึ้งมะนาวของติ่งฟงนะ ราคาก็จับต้องได้นะคะเพื่อนๆ ทำตามสูตรป้าหมูนะ รับรองเลยว่าเพื่อนๆจะได้เครื่องดื่มที่อร่อยนะ เดี๋ยว ป้าหมูล้างทำความสะอาดมาละ เดี๋ยวเราจะมาปอกกัน นี่นะคะ ปอกก็ไม่ยากนะคะ เราแค่จะเอาเม็ดออกนะ เนี่ยมันก็ ค่อนข้างจะแข็งนะเพื่อนๆ นี่ขนาดว่าทิ้งให้เขาสลดแล้วนะ เนี่ยเอาเม็ดออกค่ะเพื่อนๆ นี่น่ากินมากเลยนี่ขนาดมันสลดลงแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดออกให้ครบทุกลูกก่อนนะคะ ค่อยมาดูในขั้นตอนต่อไปนะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใช้น้ำ1ลิตรมาต้มนะ เทน้ำลงไปในหม้อต้มได้เลยค่ะ เปิดเตา ตอนนี้เราใช้ไฟแรงได้นะคะ ตอนนี้น้ำก็ร้อนแล้วนะคะเราจะเทอินทผลัมลงไปเลยค่ะ นี่นะป้าหมูก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะเราแกะเม็ดออกด้วยนะเทลงไปเลยค่ะ ไวน์อินทผลัมป้าหมูจะใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ นี่นะน้ำตาลทรายแดงเป็นน้ำตาลทรายไม่ฟอกสีนะคะไม่ใช่โอทึงนะ โอทึงคือน้ำตาลที่ใส่เฉาก๊วยกินไม่ใช่นะคะเราใช้น้ำตาลทรายแดงธรรมดานะ เทลงไปในขั้นตอนนี้เลยค่ะ เราใช้1 กิโลนะคะเพื่อนๆเทลงไปแล้วรีบคนนะคะไม่งั้นมันจะติดก้นหม้อนะ มันติดก้นหม้อแล้วมันจะมีกลิ่นเหม็นไหม้นะคะเพื่อนๆ คนให้น้ำตาลทรายละลายเลยค่ะ ตอนนี้น้ำตาลทรายก็ละลายแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะต้มไฟเบานะเพื่อนๆลดไฟลงก่อนนะ เราลดไฟลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะต้มไฟเบา20 นาทีนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวครบ20 นาทีมาดูกันนะคะอย่าลืมนะเพื่อนๆต้องใช้ไฟเบาเท่านั้นนะ หลังจากที่เราต้มครบ20 นาทีนะคะเพื่อนๆดูนะตัวอินทผลัมนะมันชุ่มน้ำตาลมากเลยนะคะเห็นไหมป้าหมูตุ๋นไฟอ่อนๆเลยนะคะ20 นาทีนะ ห้ามใช้ไฟแรงนะคะเดี๋ยวน้ำตาลมันเหม็นไหม้นะ ในขั้นตอนต่อไปนะเราจะเติมไซรัปน้ำผึ้งมะนาวนะคะ นี่นะคะเป็นแบบนี้ของติ่งฟงนะ นี่นะคะขวดหนึ่งประมาณ70 กว่าบาทนะ ตัวนี้อร่อยนะคะป้าหมูทำหลายสูตรมากเลยเราจะใช้1 ขวดเลยนะเทลงไปเลยค่ะ เราจะเติมน้ำส่วนที่เหลือ4 ลิตรนะคะ ในขั้นตอนนี้เพื่อนๆต้องใช้น้ำดื่มเท่านั้นนะ ถ้าบ้านใครใช้น้ำประปาต้องเอาไปต้มไว้ก่อนนะคะป้าหมูจะเติมลงไปเลย4 ลิตร ป้าหมูใช้น้ำบรรจุขวดพร้อมดื่มแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าเราจะได้มั่นใจความปลอดภัยนะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เราเทลงไปนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเพื่อนๆขั้นตอนนี้มีความสำคัญมากนะคะเราจะต้องเทสยีสต์ก่อนนะ แบ่งน้ำออกมาใส่ชามเล็กแบบนี้นะคะเพื่อทำการเทสยีสต์นะวันนี้นะคะป้าหมูจะใช้ยีสต์ทำไวน์นะคะเป็นยีสต์ที่สำหรับสร้างแอลกอฮอล์โดยเฉพาะนะคะจะเป็นแบบนี้นะ เวลาที่เพื่อนๆจะทำไวน์เนี่ยป้าหมูแนะนำให้เทสยีสต์ก่อนนะคะ วันนี้เราจะใช้ยีสต์ที่ครึ่งช้อนโต๊ะ ใช้ช้อนตวงแบบนี้ถ้าไม่มีก็ครึ่งช้อนกินข้าวนะ เทลงไปในน้ำที่เราแบ่งไว้นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยนะ เพื่อนๆจะต้องใจเย็นๆนะคะ การเทสยีสต์เนี่ยตัวยีสต์ทำไวน์เนี่ยมันอาจจะใช้เวลามากกว่ายีสต์ทำขนมปังนะ ไม่ต้องตกใจนะคะเราจะพักให้เขาขึ้นฟูก่อนนะระหว่างที่รอเพื่อนๆก็เทน้ำลงถังหมักได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะป้าหมูก็กรองน้ำใส่ขวดเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ เราจะติดสติกเกอร์เอาไว้นะ นี่นะคะเราจะติดสติกเกอร์ไว้ว่าเราหมักไวน์อินทผาลัมน้ำผึ้งมะนาวนะวันที่9เดือน8ปี66นะคะ เนี่ยป้าหมูจะมาสอนว่าถ้าเพื่อนๆใช้ถังน้ำหูหิ้วแบบนี้นะคะเห็นไหมถังน้ำหูหิ้วแบบเนี้ยมันมากสุดมันก็6ลิตรถ้าเราใส่ไวน์ที่เราทำเต็มจำนวนไปเลยมันไม่ได้นะคะเพื่อนๆเราจะต้องเว้นพื้นที่ให้ยีสต์เขาทำงานด้วยนะคะ คราวนี้ป้าหมูก็จะแนะนำเพื่อนๆว่าถ้าเราใส่เต็มถังนี้ไม่ได้เราก็มาแบ่งใส่ขวดน้ำอัดลมป้าหมูจะบอกว่าต้องใช้ขวดน้ำอัดลมเท่านั้นนะเพื่อนๆนะอย่าเห็นมองว่าเป็นขวดพลาสติกแบบนี้เราจะบอกว่าใช้ขวดพลาสติกอะไรก็ได้ เน้นย้ำนะคะว่าไม่ได้ต้องใช้ขวดน้ำอัดลมเท่านั้นขวดโค้กเป๊ปซี่อะไรพวกนี้ล่ะค่ะที่เขาเรียกขวดน้ำอัดลมเนี่ยแบบนี้มันถึงจะหมักไวน์ของเราได้นะคะถ้าเพื่อนๆใช้ขวดน้ำดื่มนะมันมีสิทธิ์ระเบิดได้นะคะเพราะว่ามันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทนต่อกรดต่อแก๊สนะ จำไว้นะคะเพื่อนๆว่า เราไม่ต้องไปซื้อถังใหญ่ก็ได้นะเราหมักใส่แกลลอนน้ำหูหิ้วเนี่ย6ลิตรถ้าทำในสูตรป้าหมูนะมันจะใส่ไม่พอนะคะเราก็เอามาแบ่งใส่ในขวดน้ำอัดลมได้นะเราจะแบ่งยีสต์ใส่2ขวดนะไม่ได้ยากเลยยีสต์เขาขึ้นฟูแบบนี้เลยเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยถ้าขึ้นฟูแบบนี้แสดงว่าพร้อมที่จะทำงานนะคะถ้ายีสต์ตกตะกอนนอนก้นเนี่ยหมายความว่ายีสต์ตายนะคะ เราจะแบ่งใส่ขวดไปประมาณ2ช้อน นะคะเพราะว่ามันปริมาณแค่ลิตรเดียวแล้วที่เหลือเราจะเอาไปใส่ขวดใหญ่ทั้งหมดเลย ตอนนี้นะคะยีสต์ของเราก็พร้อมที่จะเทลงถังหมักแล้วเทลงไปได้เลยเทหมดเลยค่ะ เราก็ปิดฝาให้สนิทก่อนนะในขั้นตอนนี้ ปิดสนิททั้ง2อันเลยนะทั้งขวดด้วย เนี่ย เราเขย่าแบบนี้ เพื่อให้ยีสต์มันกระจายตัวแล้วก็ทำงานไวขึ้นหลังจากเขย่าแล้วเพื่อนๆคลายฝาออกนะคลายออกให้เขาขยับได้แบบนี้นะ คลายทั้ง2ตัวเลยนะคะคลายออก เราจะหมักในอุณหภูมิห้อง2สัปดาห์นะเพื่อนๆ อย่างน้อยก็10วันนะคะ10วันเนี่ยเพื่อนๆมาชิมก่อนนะเพราะว่า อุณหภูมิแต่ละพื้นที่มันก็ไม่เท่ากันนะคะถ้าเพื่อนๆหมักไวน์ตามสูตรป้าหมูเนี่ย10 วันให้เพื่อนๆมาชิมก่อนได้เลยว่าเราชอบในรสชาติแอลกอฮอล์แล้วหรือยังถ้ายังเพื่อนๆก็นับต่อไปอีก2วันนะแต่ว่าส่วนใหญ่ป้าหมูก็จะหมักอยู่ที่2สัปดาห์นะคะหรือว่าโดยเฉลี่ยก็14วันนะเดี๋ยวครบ14วันป้าหมูมาอัปเดตนะคะว่าไวน์อินทผลัมหมักน้ำผึ้งมะนาวของเรามันจะมีรสชาติที่ถูกใจเรามากน้อยแค่ไหนนะเพื่อนๆรอชมค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์อินทผลัมน้ำผึ้งมะนาวนะคะเพื่อนๆป้าหมูหมักไปตั้งแต่วันที่9เดือน8ปี66นะวันนี้วันที่22เดือน8ปี66เราใช้ระยะเวลาในการหมัก2สัปดาห์นะคะหรือว่า14วันเพื่อนๆดู14วันเนี่ยยีสต์ยังทำงานอยู่เลย ตัวอินทผลัมนะคะเขาจะมียีสต์จากธรรมชาติด้วยนะเพื่อนๆ ป้าหมูเติมยีสต์ที่ใช้สำหรับสร้างแอลกอฮอล์ลงไปด้วยเห็นไหมคะ14วันเนี่ยเขายังไม่หยุดทำงานเลย แต่ว่าเราชิมรสชาติแล้วนะคะเราใช้เวลาในการหมัก2สัปดาห์เนี่ยโอเคแล้วรสชาตินี้พอดีเลยเนี่ยป้าหมูให้เพื่อนๆ ดูนะคะเนี่ยดู เห็นไหมคะการทำงานของเขาเนี่ยมันจะเกิดตัวฟองอากาศเนี่ยเยอะมากเลยมันแล้วแต่เบสที่เราใช้ด้วยนะคะตัวนี้เป็นอินทผลัมสดเนี่ยมันก็จะมียีสต์จากธรรมชาติหรือว่าองุ่นสับปะรดพวกนี้เขาจะมียีสต์จากธรรมชาติเขาจะสร้างกรดสร้างแก๊สขึ้นมามากกว่าไวน์ชนิดอื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เพื่อนๆหมักไปจะต้องเหลือพื้นที่เห็นไหมคะเหลือพื้นที่ของถังเนี่ยให้เขาทำงานด้วยการทำไวน์เนี่ยเพื่อนๆต้องดูต้อง ศึกษาต้องดูคลิปป้าหมูเยอะๆนะคะจะได้ความรู้มากเลยป้าหมูสอนเนี่ยทุกขั้นตอนละเอียดมากๆอยากจะถ่ายทอดความรู้นะคะให้สมาชิกได้มากที่สุดนะ เพื่อนๆพยายามดูคลิปนะคะตั้งแต่ต้นจนจบแบบละเอียดนะถ้าใครดู1รอบ2รอบ3รอบเป็นกำไรของคุณเองนะ ป้าหมูเนี่ยทำให้ดูแล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะทำเป็นจริงๆคุณดูเลยค่ะ1รอบ2รอบ3รอบแล้วคุณจะเก่งนะ ป้าหมูไม่ได้ประโยชน์อะไรจากท่านนะคะ เราอยากเผยแพร่ความรู้ให้สมาชิกเนี่ยได้มากอย่างเต็มที่เลยป้าหมูแบบให้ความรู้อย่างเต็มที่เลยอยู่ที่เพื่อนสมาชิกแล้วว่าจะกอบโกยความรู้ไปได้มากแค่ไหนนะคะพยายามดูหลายๆคลิปอย่าดูคลิปเดียวแล้วยึดติดเป็นการทำไวน์ทุกประเภทไม่ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมากรองกากแล้วก็น็อกยีสต์กันเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้ป้าหมูจะสอนให้เพื่อนๆน็อกยีสต์2ขั้นตอนด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการน็อกยีสต์2ขั้นตอนทำยังไงนะ เรากรองผ่านกระชอนได้เลยนะคะ ค่อยๆเทผ่านกระชอนไปได้เลย กากแบบนี้เราไม่ใช้นะเพื่อนๆเราจะทิ้งเลยนะมันกินไม่ได้นะมันจะขมนะคะเพื่อนๆนะเราทิ้งเลยนะคะไม่ต้องเอาไปรดต้นไม้อะไรเลยนะเพราะว่าต้นไม้จะตายได้นะคะมันมีกรดนะ ใครที่เปิดไวน์มาน็อกยีสต์นะคะแล้วชิมแล้วมีรสขมหรือว่ารสเฝื่อนนะป้าหมูก็จะสอนให้แก้ไขรสชาติของไวน์ที่ขมและเฝื่อนนะคะโดยการเติมน้ำตาลทรายขาวแบบนี้50กรัมนะ นี่นะคะน้ำตาลทรายขาวแบบนี้นะคะมันจะทำให้สีไวน์ของเราไม่คล้ำจนเกินไปด้วยนะคะเทลงไปในขั้นตอนนี้เลย เทลงไปแล้วเพื่อนๆอย่าลืมคนด้วยนะ เห็นไหมคะเขาทำปฏิกิริยากับ น้ำตาลกับยีสต์เห็นไหมคะ ตอนนี้ป้าหมูสั่ง ตัววัดอุณหภูมิแบบนี้เลยนะคะสั่งมาแล้วนะตอนนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะสั่งซื้อที่ป้าหมูได้เลยนะคะตัวแบบนี้เลยนะใช้งานง่ายนะคะ นี่นะคะป้าหมูก็วัดได้ที่40องศานะเราจะปิดเตาเลยค่ะ ในรอบนี้เราน็อกยีสต์ที่40องศานะคะเพราะว่าเราจะทำการน็อกยีสต์2ขั้นตอนนะคะเราจะอยากคงความเป็นแอลกอฮอล์ให้ได้มากที่สุดนะถ้าเราน็อกยีสต์ที่อุณหภูมิสูงเกินไปนะคะแอลกอฮอล์มันก็จะระเหยไปด้วยนะ เดี๋ยวเราจะพักไวน์อินทผลัมนะคะให้เป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะถึงจะลงถังบ่มได้นะคะเพื่อนๆอย่าเพิ่งใจร้อนเทไวน์ลงถังบ่มในขณะที่ไวน์ยังมีอุณหภูมิสูงอยู่นะเพราะว่ามันจะทำให้เกิดไอน้ำนะคะแล้วก็ก่อตัวเป็นฝ้าขาวนะทำให้ไวน์ของเรามีกลิ่นเหม็นเน่านะคะ เดี๋ยวพอไวน์เป็นอุณหภูมิห้องป้าหมูจะกลับมาอัปเดตเพื่อนๆรอชมค่ะตอนนี้นะคะป้าหมูก็พักจนไวน์อินทผลัมเราเป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะคะตัวนี้ค่อนข้างที่จะได้เป็น sparkling wine นะเพื่อนๆเพราะว่าเราน็อกในอุณหภูมิที่40ไม่เกิน45องศานะแต่ดูนะคะตอนนี้มันเป็นพายน้ำขึ้นมาเลยตัวอินทผลัมนะคะมันเป็นผลไม้ที่มียีสต์ตามธรรมชาติด้วยนะคะเวลาที่เราน็อกไปแล้วเนี่ย มันก็อาจจะเกิด sparkling wine หรือว่ากรดผลไม้ขึ้นมาได้อีกนะแต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าป้าหมูจะสอนเพื่อนๆน็อกยีสต์2ขั้นตอนนะคะ การน็อกยีสต์2ขั้นตอนนะคะมันดียังไงก็คือว่ามันช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อยีสต์นะคะไม่ทำให้ยีสต์เนี่ยมันทำงานมากไปกว่านี้นะคะป้าหมูจะเทไวน์ลงถังบ่มก่อนนะคะเราจะมาสอนวิธีการใช้สาร KMS หรือว่า สารโพแทสเซียมเบตาไบซัลไฟด์นะคะ ตัวนี้นะคะป้าหมู ทำเต็ม6ลิตรเลยเพื่อนๆเนี่ยแกลลอนน้ำดื่มนี่คือ6ลิตรนะคะเราจะใส่ KMS หรือว่าสารโพแทสเซียมเบตาไบซัลไฟด์2ช้อนนะเพื่อนๆใครที่สั่งซื้อ KMS กับป้าหมูไปหรือว่าพวกสารเสริมต่างๆนะคะจะได้ช้อนแบบนี้ไปด้วยนะง่ายแก่การใช้งานนะคะดูตามคลิปป้าหมูแล้วใช้ตามได้เลยนะ นี่นะคะเราจะตักแบบนี้2ช้อนใส่ลงไปเลย นี่ค่ะใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปตรงๆได้เลยนะคะเพราะว่า ตัว KMS นี่นะคะมันละลายง่ายนะเพื่อนๆเราก็ใช้ไวน์ของเราเป็นตัวทำละลายได้เลยนะก็ปิดฝาสนิทเลยนะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นขั้นตอนการบ่มแล้วอย่าลืมเอาสติกเกอร์ที่เราเขียนไว้ตั้งแต่แรกมาติดด้วยนะคะ นี่นะคะไวน์อินทผาลัมนะเราเขียนไว้บ่ม KMS นะคะตั้งแต่วันที่ 23 เดือน 8 นะ เราจะบ่มในอุณหภูมิห้องปกติเลยค่ะประมาณ 7-10 วันนะให้ไวน์ของเราอ่ะตกตะกอนนอนก้นก่อนนะคะเดี๋ยวป้าหมูจะมาอัปเดตนะว่าไวน์อินทผาลัมของเราจะมีรสชาติที่เราพอใจมากน้อยแค่ไหนเพื่อนๆรอชมค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์อินทผาลัมนะคะหลังจากที่เราบ่ม KMS ไปนะประมาณได้เดือนหนึ่งเลยนะเพื่อนๆนะป้าหมูก็วางทิ้งไว้เนี่ยประมาณ1เดือนเลยนะ มัน ไม่ใสนะคะเพื่อนๆน้ำไวน์เนี่ยไม่ใส เพราะว่ามันมีความเป็น sparkling wine นะเพื่อนๆตัว ที่เราใช้น้ำผึ้งมะนาวเนี่ยมันจะมีกรดมะนาวนะคะส่วนใหญ่แล้วมันจะทำให้ไวน์เกิด sparkling wine นะแต่ว่าป้าหมูว่ามันมีความอร่อยนะเพื่อนๆนะคราวนี้ ในกรณีที่เราอยากจะให้ไวน์ของเราใสขึ้นนะคะเราก็มันจะอยู่ในขั้นตอนการเก็บลงขวดค่ะเพื่อนๆถ้าต้องการให้ไวน์ใสขึ้นนะ เราจะเติมตัว โพแทสเซียมซอร์เบตนะคะตัวนี้เป็น สารสำหรับฆ่ายีสต์โดยเฉพาะนะ ถ้าเพื่อนๆใช้ขวด 400-500 นะคะในการเก็บไวน์นะเราก็จะเติมโพแทสเซียมซอร์เบต1ช้อนนะ ใครที่สั่งสารกับป้าหมูนะคะจะได้ช้อนแบบนี้นะเราใช้ตามคลิปเลยนะคะ เราใส่ที่1ช้อนเพื่อนๆ ขวดแก้วเท่านี้ นะเราจะต้อง เนี่ยเพื่อนๆดูนะป้าหมูใส่ขวดนี้เพื่อให้เพื่อนๆมองเห็นชัดเจนนะ เราใส่ลงไปได้เลย เนี่ยเราใส่ลงไปในขวดเรียบร้อยนะคะเราใส่โพแทสเซียมซอร์เบตลงไปเราก็จะเทไวน์ลงขวดไปได้เลยค่ะป้าหมูใช้กรวยแล้วก็ใช้กระชอนนะคะเผื่อมันมีเศษอะไรที่เราไม่ต้องการให้ลงไปในขวดนะ เราก็ใช้ กระชอนรองอีกชั้นหนึ่งนะคะ ยกเบาๆค่ะเทลงไปได้เลย พอเรา เทไวน์ใส่ขวดแบบนี้นะคะเราก็จะปิดฝาไว้เลย ปิดฝาให้สนิทได้เลยนะ เราเติมโพแทสเซียมซอร์เบตลงไปเนี่ย ตั้งนิ่งๆเลยค่ะเราจะตั้งในชั้นหรือตั้งที่โต๊ะหรืออะไรก็ตามตั้งนิ่งๆนะคะเพื่อนๆการบ่มไวน์นะมันจะตกตะกอนนอนก้นไปเองเราใช้สารเสริมโพแทสเซียมซอร์เบตเนี่ยเข้าไปช่วย มันช่วยฆ่ายีสต์นะคะมันก็ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของยีสต์เพราะฉะนั้นพอยีสต์มันตายหมดเพื่อนๆ ไวน์ของเราเนี่ยมันก็จะเกิดความใสตัวนี้นะคะเพื่อนๆดูเห็นไหม เนี่ยค่ะเขาจะตกตะกอนนอนก้นแบบนี้เลย เนี่ยมันจะเป็นตะกอนละเอียดที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะ เดิมทีนะคะน้ำมันก็จะขุ่นแบบนี้นะแบบนี้คือยังขุ่นนะเพื่อนๆเพราะว่ามันมีความเป็น sparkling wine อยู่นั่นเองนะ ยีสต์ที่เกิดจากกรดธรรมชาตินะคะหรือว่ากรดมะนาวเนี่ยมันไม่ทำให้รสชาติเสียหายนะเพื่อนๆแต่ว่าบางทีเวลาที่เราเก็บในขวดนานๆนะคะเรากลัวขวดจะระเบิดเราก็ใช้ตัวโพแทสเซียมซอร์เบตเนี่ยเข้ามาช่วยได้คราวนี้ พอเราตั้งเขาไว้นะคะตั้งนิ่งๆนะไม่ไปขยับไปอะไรเนี่ย มันก็จะเกิดการตกตะกอนแบบนี้เพื่อนๆเราจะได้น้ำไวน์ที่ใสแบบนี้เราก็เปิด เอาขวดใหม่มาเทเปลี่ยนยกเบาๆเห็นไหมป้าหมูยกเบาๆเนี่ยตะกอนไม่ลอยขึ้นมาเลยเห็นไหมคะ เราจะไม่ไปขยับอะไรเขารุนแรงเรายกเนี่ยเห็นไหมตะกอนยังนิ่งแบบนี้เลยเราก็เทเปลี่ยนไปขวดอื่นค่ะมีโอท็อปบางกลุ่มเนี่ยเขาผลิต ไวน์ออกมานะเขาทำเสร็จเนี่ยแล้วไม่น็อกเลยไม่น็อกยีสต์เลยนะคะบรรจุขวดเลยพร้อมที่จะจำหน่าย ตอนที่เราไปเก็บนะคะมันเกิดการระเบิดนะคะมันเกิดการระเบิด มีสมาชิกเนี่ยทักมาถามป้าหมูเลยว่าจะแก้ไขอย่างไรป้าหมูก็บอกแล้วนะคะว่าเราอย่าทำลัดขั้นตอนค่ะ มันจะต้อง ผ่านขั้นตอนการหมักให้เรียบร้อยก่อนจนเกิดแอลกอฮอล์เนี่ยจนมันสร้างแอลกอฮอล์ได้มันคือการถนอมอาหารค่ะ แล้วไปสู่ขั้นตอนการน็อกยีสต์เพื่อหยุดการทำงานของยีสต์ ไม่ให้เจริญเติบโตเพิ่มขึ้นทำให้ไวน์ของเราเสียรสชาติ พอเราน็อกเสร็จมันก็เข้าสู่กระบวนการบ่มค่ะเพื่อนๆบ่มเนี่ยเราต้องบ่มในถังก่อนนะบ่มในถังเนี่ยมันช่วยได้หลายเรื่องเลยเพื่อนๆนะมันทำให้ตกตะกอนนะเราจะได้น้ำไวน์ที่ใสเวลาที่เราเปลี่ยนขวดแต่มันก็จะมีระยะเวลาที่เราจะต้อง เปลี่ยนใส่ขวดด้วยนะคะพอเราเปลี่ยนใส่ขวดเนี่ยเหมือนขั้นตอนที่ป้าหมูทำก็คือเก็บไวน์ลงขวดแบบเนี้ยเราเติมตัวโพแทสเซียมซอร์เบตลงไป ประมาณสัก 7-10 วันนะ 7-10 วันมันก็จะเริ่มใสนะ อันนี้วางเป็นเดือนไปเลยนะเพื่อนๆวางลืมไปเลยเนี่ย แบบนี้เราวางลืมไปได้เลยพอมันตกตะกอน ละเอียดแบบนี้นะคะ มันกรองผ่านผ้าไม่ได้นะเพื่อนๆตะกอนแบบเนี้ย มันละเอียดมากเลย คราวนี้พอเราเห็นตกตะกอนแบบนี้เราก็เปลี่ยนไปขวดอื่นนะ มันจะทำให้ได้ไวน์ที่มีความใสแล้วก็รสชาติที่กลมกล่อม วันนี้เราจะมาลองชิมค่ะว่าไวน์อินทผลัมสดหมักน้ำผึ้งมะนาวจะอร่อยขนาดไหน เพื่อนๆดูมันเป็น sparkling wine เล็กๆนะน่ากินไหม เดี๋ยวป้าหมูจะชิมค่ะ มันมีความหอมขึ้นจมูกค่ะเพื่อนๆมันหอมกลิ่นน้ำผึ้งมะนาวอ่ะขึ้นจมูกนะ มันจะมีรส อินทผลัมอ่ะติดขมเล็กๆที่ปลายลิ้นเพื่อนๆมันมีเสน่ห์นะอร่อยด้วย ช่วงที่ป้าหมูตัดต่อคลิปนะคะอินทผลัมมันก็อาจจะหมดฤดูไปแล้วนะแต่ว่าถ้าบ้านไหนที่เขามีต้นปลูกอยู่นะคะเขาก็จะยังมีอินทผลัมหลงเหลืออยู่นะคะก็สามารถนำมาทำตามคลิปป้าหมูได้เลยนะ ท่านใดที่มีอินทผลัมอบแห้งนะคะก็สามารถนำมาใช้กับสูตรนี้ได้เหมือนกันนะคราวนี้ ความใสเนี่ยป้าหมูก็บอกไปแล้วว่าเราจะบรรจุลงขวดโดยการเติมโพแทสเซียมซอร์เบตไปก่อนนะคะมันก็จะทำให้ไวน์มีความใสเพิ่มขึ้นนะคะ การทำไวน์นะคะมันใจร้อนไม่ได้นะเพื่อนๆนะมันจะต้องมีขั้นมีตอนนะมันจะต้องไปเป็น step นะคะมันถึงจะได้ไวน์ที่มีคุณภาพนะสูตรนี้นะคะคืออร่อยลงตัวเลยนะเพื่อนๆนะป้าหมูก็อยากจะให้ได้ชิมกันทุกคนเลยนะคะก็มี FC นะคะขอร้องมาว่าให้จัดกล่องสุ่มอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับไวน์ที่ป้าหมูทำคลิปสอนนะคะก็จะมีกล่องสุ่ม5รสนะให้เพื่อนสมาชิกได้ลองชิมนะคะจะได้เอาไว้เป็น guideline ของรสชาติไวน์ที่ป้าหมูสอนทำนะ หลายท่านนะคะนึกไม่ออกว่าเวลาที่ทำแล้วรสชาติมันจะประมาณไหนนะก็สามารถสั่งได้นะคะกล่องสุ่ม5รสนะป้าหมูก็จะคะรสไปให้นะคะเพื่อนๆจะได้ไวน์ที่มีคุณภาพทุกรสเลยนะคะสำหรับกล่องสุ่ม5รสนะแต่ละสูตรที่เผยแพร่นั้นเป็นสูตรที่ป้าหมูคิดค้นด้วยตัวเองนะ มั่นใจได้เลยนะคะว่าป้าหมูไม่ได้ไปก๊อปปี้เลียนแบบสูตรของใครมานะเพราะฉะนั้นเวลาที่เพื่อนๆทำไปแล้วมีปัญหานะคะสามารถทักมาสอบถามหรือว่าปรึกษาให้ป้าหมูช่วยแก้ไขรสชาติให้ได้ทุกสูตรเลยนะ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะคะรู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์ออกไปเยอะๆเลยนะคะเพื่อนสมาชิกท่านอื่นจะได้รู้ถึงวิธีการทำไวน์อย่างถูกต้อง ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านนะคะทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนด้วยนะคะป้าหมูเป็นห่วงค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ